ก่อนพี่นะก่อนพี่นะ มีการคู่หน่อยคู่ roommate
คนถ่ายเท่มากอ่ะ คนถ่ายอ่ะ
มันมากมันแบบ
roommate
มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับสยองเลยสยองเลย
ไปซื้อของฝากมาให้
กันนะรวมๆกัน
กิติมาแล้วก็ขอ
ออกกายศาสตร์เขาออกมาแล้ว
เรื่องของเรื่องคือออกกายศาสตร์ไปกินเงินทั้งหมดแลกเงินดอนเรียบร้อยมันได้อีก
เสียดายอ่ะ
สยอง
ไปไหนแล้วอ่ะ
เงินดองเหรอมา
คราวนี้ต้องลงเฟซแบบว่านะ
น่าสงสารเขาอ่ะ แต่มันผิดพลาดด้วยกันทั้งหมดแหละ
แต่มันผิดพลาดทั้งหมดตั้งแต่ตัวเราด้วยตั้งแต่
ใช่
คือหลาย ๆ อย่าง
ไม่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 ยังไงบริษัททัวร์ก็ผิด
เหมือนที่อาจารย์บอกตอนที่พี่แนน
ไม่ไม่แต่บริษัททัวร์ต้อง
ยืนยันชี้ชัดๆครับว่า
ยังไงบริษัททัวร์ก็ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าคุณอ่ะเป็น double check
ก็ใช่
ยังไงมันก็ต้อง
เนี่ยเอาไปเป็นอาทิตย์แล้วเขาก็บอกอ่ะทำไมเขาไม่ดูอ่ะใช่ปะ
อยากเตือนพี่อยาก
ที่บริษัททัวร์ไม่ดูเพราะอะไรรู้ป่ะเขาคิดว่าของเราอะสกรีนแล้ว เขาคิดว่าของเราดูแล้ว